สำหรับวิธีการต่อนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ ก็คือ pin A B C นะครับ ถึง pin G เนี่ย แล้วก็ pin decimal เนี่ย เราจะต้องต่อผ่าน R นะครับ ก็คือต่ออนุกรมนะครับ ผ่าน R แล้วก็ไปเข้าพอร์ตเหมือนกันนะครับ ผมจะเอาเข้า pin นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว เซเว่น Segment Digit เดียวเลยนะครับ ก็คือ A เนี่ยไปเข้า pin สามนะครับ แล้วก็ไล่ไป สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ จน pin ดี พี เนี่ยไปเข้า pin เก้านะเป็น pin สุดท้าย จากนั้นเนี่ยจุดที่แตกต่างจากเจ้าตัว เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ ก็คือเราจะต้องต่อ pin ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แล้วก็ ดี สี่ เนี่ยเข้ามาที่ pin ของ Arduino ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกให้ ดี หนึ่ง เนี่ยใช้ pin ถัดกันเลยนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี้ pin ดี พี ของผมเนี่ยมันจบที่ pin เก้า ถูกไหมครับ ผมก็จะเอา ดี หนึ่ง เนี่ยมาใส่ที่ pin สิบ นะครับ แล้วก็ pin สอง ใส่ที่ pin สิบเอ็ด นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ ก็คือ D เนี่ย ดี สี่ เนี่ยไปเข้าที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องต่อผ่านตัวต้านทานนะครับ เพราะว่าถ้าใครจำ schematic ได้เนาะ มันไม่จำเป็นต้องมีตัวต้านทานฉะนั้นวิธีการต่อก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าผมมีเจ้าตัว เซเว่น Segment Digit เดียวอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแกะไอ้ตรงชุดนี้นะครับ ชุดที่เป็น R แล้วก็ชุดที่จำเข้ามาที่ pin นะครับ ผมก็แค่เอา เซเว่น Segment Digit เดียวเนี่ยออกนะครับ แล้วก็เอาสายชุดที่เชื่อมฝั่งนี้ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยต่อใหม่นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะอ่ะแล้วก็ ground อันนี้ไม่ต้องใช้นะ เพราะว่า เซเว่น เซเว่น Segment สี่ Digit เนี่ยไม่ต้องใช้ ground นะครับผมจะเอาออกหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอา A มาใส่ R ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ A B C D E F G ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง D P นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่จำเป็นต้องแก้ของเก่านะครับอ่ะทีนี้ผมก็เอาเจ้า เซเว่น Segment สี่ Digit เนี่ยมาใส่เพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต่อจาก pin A ถึง D ก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก pin A เนาะ pin A คือ pin นี้นะครับ แล้วก็ pin B เนาะผมไปเร็วๆนะครับ B คือ pin ขวาสุดนะครับ B ก็มาที่ R ตัวที่สองนะครับ pin C นะครับ pin C เนาะ pin C นะครับ แล้วก็ pin D นะครับ ก็ pin E ก็ pin F นะครับ F ก็ pin G นะครับ ก็ pin สุดท้ายก็คือ pin decimal หรือ pin ดี พี นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ต่อวงจรส่วนที่เป็น pin A ถึง pin ดี พี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ pin A เนี่ยก็จะมาที่ R ตัวแรกนะครับ แล้วก็มาเข้า pin สองเนาะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ pin B ก็มาเข้า R ตัวที่สองนะครับ แล้วก็มาเข้า pin สามของ Arduino นะครับ มาเข้า pin สามของ Arduino นะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ จนถึง pin เก้านะครับ จากนั้นนะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะต้องต่อ pin ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ นะครับ ซึ่ง ดี หนึ่ง เนี่ยผมก็จะเอามาเข้า pin ที่ สิบ แล้วก็ ดี สอง ก็มาเข้า สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ดี สาม มาเข้า สิบสอง นะครับ แล้วก็ ดี สี่ มาเข้า สิบสาม นะครับ ก็เริ่มจาก ดี หนึ่ง ก่อนนะครับ ดี หนึ่ง คือ pin ซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ดี สอง นะครับ นี่ ดี สอง นะ ดี สอง ก็มาเข้า pin สิบเอ็ด นะครับ ก็ ดี สาม นะครับ เข้า pin สิบสอง นะครับ แล้วก็ ดี สี่ นะครับ pin สุดท้ายก็คือ pin นี้ ครับ มาเข้า pin สิบสาม นะครับ เท่านี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาถึงการเขียนโปรแกรมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโค้ดส่วนใหญ่นะครับมันค่อนข้างคล้ายกับเจ้าตัว เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดโค้ดตอนที่เราใช้ เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ มาเพื่อ Copy โค้ดบางส่วนนะครับ จะได้ไปเร็วๆเนาะ ก็อันนี้เป็นโค้ดที่เราใช้กับ เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ ก็คือตอนที่เราประกาศ pin นะครับ แล้วก็ ตอนที่เราสั่งโชว์เลขใช่ไหมครับ ด้วยฟังก์ชัน show digit ใช่ไหมครับ ว่าเราจะโชว์เลขอะไรถูกไหมครับ แล้วก็เราก็บวกเลขไปเรื่อยๆทุกๆหนึ่งวิเนาะ ก็เดี๋ยวสิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ ก็คือผมจะประกาศ pin ก่อนนะครับ ซึ่ง pin A ถึง ดี พี เนี่ยมันเหมือนกับของ เซเว่น Segment Digit เดียวนะครับ ฉะนั้นผมก็จะก๊อปมาเลยนะครับ ผมจะประกาศตัวแปรเหมือนกันเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ pin mode ใช่ไหมครับ เป็น output เนาะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่ะ มีจุดที่ต้องเพิ่มก็คือจะมี pin ใช่ไหมครับ ดี หนึ่ง ใช่ไหมครับ เท่ากับ pin สิบ ถูกไหมครับ แล้วก็ ดี สอง เท่ากับ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ดี สาม เท่ากับ สิบสอง แล้วก็ ดี สี่ เท่ากับ เท่ากับ สิบสาม นะครับ จะมีเพิ่มเข้ามาอีก สาม pin ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นก็ ผมก็จะ output เพิ่มอีก สาม อันนะครับ ก็คือ ดี หนึ่ง ใช่ไหมครับ ดี สอง ดี สาม แล้วก็ ดี สี่ นะครับ เป็น output เหมือนกัน แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะ copy ฟังก์ชัน show digit อันนี้มาใช้ด้วยนะครับ ผมก็จะ copy ทั้งฟังก์ชันเลยนะครับ เราจะ copy ทั้งฟังก์ชันเนาะแล้วก็เอามาแปะในอันใหม่ของเรานะครับ ก็ สร้างฟังก์ชัน ใหม่เนาะก็สังเกตนะครับว่าการเขียนฟังก์ชันเนี่ยนอกจากที่จะทำให้เราอ่านโค้ดง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถเอาโค้ดเนี่ยมา reuse ได้ง่ายขึ้นด้วยเห็นไหมครับ ผมแค่ไป copy ฟังก์ชันมานะครับ แล้วก็ผมเอาฟังก์ชัน show digit เนี่ยมาใช้ในไฟล์ใหม่ได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสั่ง digital write high นะครับ ก็คือผมจะสั่งให้ pin ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แล้วก็ ดี สี่ เนี่ยเป็น high ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เหมือนกับตอนที่เราดูนะครับ ก็คือ จากที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าทุก pin ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เนี่ยเป็น high เนี่ยไฟมันจะไม่ติดถูกไหมครับ อ่าจากนั้นนะครับ พอผมสั่ง ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เป็น high แล้วเนี่ย ผมก็จะสั่งโชว์ digit หนึ่งนะครับ แบบนี้เนาะ อ่าก็คือผมสั่ง ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เป็น high นะครับ แล้วก็สั่งโชว์ digit โชว์เลขหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองอัปโหลดแบบนี้ให้ดูนะครับอ่าสังเกตนะครับว่า เมื่อผมอัปโหลดเสร็จนะครับ จอ เซเว่น Segment สี่ Digit เนี่ยไม่มีอันไหนติดขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งก็ถูกต้องใช่ไหมครับ ผมบอกว่าถ้าเราต้องการจะให้มันโชว์ที่ digit ไหนนะครับ เราจะต้อง ได้ digit นั้นเป็น low ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมต้องการให้มันโชว์ที่ digit หนึ่งนะครับ ผมสั่ง ดี หนึ่ง เนี่ยให้เป็น low นะครับ ที่เหลือเป็น high เนาะ ผมลองอัปโหลดดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเลขหนึ่งก็จะโชว์ที่ digit หนึ่งนะครับ ผมอยากจะให้ digit ไหนนะครับเป็น low อย่างเช่นให้ ดี สาม เป็น low ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ แบบนี้เนี่ยมันก็จะติดอยู่แค่ digit หนึ่งกับ digit สามนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็น low ทุกอันนะครับ มันก็จะติดทุก digit นะครับ ก็สังเกตว่าถ้าเป็น low ทุกอันก็จะติดทุก digit นะครับ เป็นเลขหนึ่ง สี่ตัวนั่นเองนะครับ อ่าถ้าผมต้องการจะโชว์เลขเก้านะครับอ่าเดี๋ยวผมลองโชว์เลขเก้าดูนะครับ ถ้ากดอัปโหลดเนาะ มันก็จะเป็นเลขเก้าทั้งสี่ digit เลยนะครับอ่าทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงนะครับ ให้ทุกหลักเนี่ยมันโชว์คนละเลขกันนะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำได้แค่ให้ทุกหลักเนี่ยมันโชว์เป็นเลขเดียวกันนะครับคำถามคือทำยังไงให้มันโชว์เป็นคนละเลขกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ โดยการให้มันโชว์เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ซึ่งมันจะใช้เทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งเทคนิคนั้นเนี่ยจะต้องทำใน loop นะครับอ่าทำไมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเองนะครับว่าหลักการของมันคืออะไรนะครับ ผมจะย้ายไอ้โค้ดส่วนที่ใช้โชว์เลขอันนี้นะครับ ไปไว้ใน void loop นะครับอ่าผมก็ cut มานะครับ กด Ctrl X นะครับ มาแล้วก็เอามาแปะไว้ใน loop นะครับ โดยนะครับผมจะเริ่มนะครับ จังหวะแรกก็คือผมจะให้มันโชว์แค่ digit หนึ่งนะครับ โชว์เลขหนึ่งที่ digit หนึ่งนะครับ แบบนี้นะถ้าผมกดอัปโหลดนะครับ มันก็จะโชว์เลขหนึ่งที่ digit หนึ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าใน loop มันไม่มีอะไร มันก็ run โค้ดบรรทัดนี้เนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆ มันก็โชว์เป็นเลขหนึ่งซ้ำไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ delay นะครับ delay สักประมาณ ห้าร้อย millisecond นะครับ ผมจะ delay สักประมาณ ห้าร้อย millisecond นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ ทำคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ สั่งไปเปิดที่ digit สองแทนนะครับ ก็คือเปิดที่ digit สองนะครับ เป็นเลขสองนะครับ แบบนี้เนาะก็คือเปิดเลขหนึ่งนะครับที่ digit หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดเลขสองนะครับแล้วที่ digit สองนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดอัปโหลดดูนะครับอ่าขออภัยครับ ผมลืม delay นะครับ ผมก็จะ delay ด้วยนะครับ อีก ห้าร้อย millisecond นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะ หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็โชว์เลขสอง แล้วก็เนื่องจากว่ามันจบ loop มันก็วนกลับไปโชว์ digit หนึ่งที่เลขหนึ่งที่ digit หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะทำเหมือนกันนะครับกับ digit สามนะครับ ก็คือ ถัดมานะครับ ผมก็จะโชว์เลขสามนะครับ ที่ digit สามนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมก็จะโชว์เลขสี่นะครับ ที่ digit สี่ นะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดโค้ดนิดหน่อยนะครับ จะได้อ่านง่ายขึ้นเนาะ แบบนี้นะครับ ก็คือ เริ่มมานะครับ โชว์เลขหนึ่งที่ digit หนึ่งนะครับ แล้วก็โชว์เลขสองที่ digit สองนะครับ แล้วก็โชว์เลขสามที่ digit สามนะครับ แล้วก็โชว์เลขสี่ที่ digit สี่นะครับ เดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือโชว์เลขหนึ่งที่ digit หนึ่งแล้วก็โชว์เลขสองที่ digit สองแล้วก็โชว์เลขสามที่ digit สามนะครับ แล้วก็โชว์เลขสี่ที่ digit สี่นะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มความเร็วนะครับ โดยการลด delay นะครับ ผมลองลด delay ดูนะครับ เหลือสักแค่ห้าสิบนะครับ จากห้าร้อยนะครับ เหลือห้าสิบนะ ทุกอันเลยนะครับ ให้มันกระพริบเร็วขึ้นนะครับ ก็คือเปลี่ยนหลักเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเร็วขึ้นถูกไหมมันเปลี่ยนเลขเร็วขึ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตาของเราเนี่ยมันยังมองทันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำให้มันเร็วขึ้นอีกนะครับ ก็อย่างเช่นเหลือแค่สองเลยนะครับสอง millisecond นะครับ นี่นะก็คือ delay ทุกสอง millisecond นะครับ ถ้าเกิดว่ามันกระพริบเร็วพอนะครับ ตาของเราเนี่ยมันจะมองไม่ทันว่า มัน blink อยู่ สังเกตนะครับว่านี่พอผมเปลี่ยนเป็นสอง millisecond ปุ๊บเนี่ย ตาของเราเนี่ยมันจะมองไม่ทันนะครับ เราก็จะเห็นเหมือนว่ามันโชว์เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อยๆ sweep นะครับ แต่ว่ามัน sweep เนี่ยเร็วมากๆ จนตาเรามองไม่ทัน เราเห็นเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเห็นเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ เพราะงั้นนะครับ เซเว่น Segment สี่ Digit เนี่ย มันไม่ใช่ว่าจอ เซเว่น Segment สี่ Digit เนี่ยมันสามารถโชว์เลขที่ไม่เหมือนกันได้นะครับ แต่ว่าเราใช้วิธีการ sweep แบบลักษณะเมื่อกี้นะครับ ให้เร็วมากพอนะครับ จนตาของเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ หรือว่ามองไม่ทันนั่นเอง นั่นคือเหตุผลที่ทำไมบางครั้งนะครับ เวลาที่เราเอากล้องโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายพวกจอที่เป็น เซเว่น Segment พวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัวจอ เซเว่น Segment พวกนี้เนี่ยมันกระพริบนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของเจ้าตัวจอ เซเว่น Segment สี่ Digit พวกนี้เนี่ยมันใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือมันใช้การ sweep ทั้งหมดนะครับ เพื่อลดจำนวนขาที่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าโค้ดในจุดนี้เนี่ยมันมีจุดที่ต้องแก้นะครับ ก็คือโค้ดอันนี้เนี่ยผมยังใช้ delay อยู่นะครับ ก็มันยังไม่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ ถ้าเรายังใช้ delay อยู่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในเลคเชอร์ถัดไปนะครับ เราจะมาเปลี่ยนโค้ดชุดนี้นะครับ ให้เป็นการใช้มิลลิแทนนะครับ ซึ่งก็จะยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ